โอ้ยน้อ ลับเอ้ยเพิ่นว่าคนเดือนเก่า ตกลงมา น้ำออกแกง พวกชนะนี้แห้งเลี้ยวเห็นเข้ากองกลุ่มไว้เขียวกัว แม่นทั่วนาไว้เขียวกัว แม่นทั่วนา เอ้ย เอ้ยน้อ เอามาบัดนี้มาสิพันละนาเขาของกินเลี้ยงปากมีประโยชน์บ่น้อยหลายล้นได้เหตุนำครั้งแรกนั้นสิได้กล่าวเป็นการลำลำบอกเป็นนิทานเรื่องสัญญาเขาตั้งแต่เขาหลังพุ่นหลายปีขามลวง หลายสมัยพระเจ้าองค์ลำเราผ่านมาครั้งแรกนั้นต้นเขตพุทธกัปจังว่าสองผัวเมีย เรามาจาไว้ เมียนี่ฟังคำไทยผัวแพงตันต่อต้านเก่าขอจาตันว่าต่อกันทางเมียนั่นสิขอความน้ำผัว ข้าขอเป็นอาหารหมูสัญญาเขา ทางนี้ขอคำเว้าผัวแพงสากร สิเป็นผู้รับเลี้ยงผัวแก้วว่าซอยสู้จากสันนั้นในโลกสงสารเมียได้เป็นผู้ที่ยานยอดคนเขานั้นภรรยาเป็นเขามีมาเจ็ดเสือพากันจำจือไว้ เด้อท่านเจ้าผู้ฟัง ผู้หนึ่งนั้นมีนามว่าสารณะ สองนางศิวหะ สามนางศิวัทกา สี่นางโภกษา ห้านางเทพา หกนางโกสนา นี่ละสัญญาเขามีมาเจ็ดเสือ นางโพศพต่อท้ายปลายซอยว่าต่อหลัง ให้เจ้าตั้งฟังเบิ่งตอนไปจะไปหลายมันยาวลวงก่อนลำสอนแล้วมีหลายตอนโขปะโคขามลวงคนทั้งปวงจังได้เว้านำเขาว่าซื้อยิง ปักกกแหกปักตั้งแต่เจ็ดกกแล้วก็มีคาถา ว่านำไปพร้อมซ้อมมึงต่อเด้อเจ้าซ้อมมึงเด้อเด้อเจ้าสุมเฮาเกิดใหม่บาดหาหมดสัวไม่ให้สอนว่าตัวคน ผู้เฒ่าสอนสั่งไว้พอเริ่มแรกปักดำทำให้เป็นพิธีทองของคือคุณคำปักดำนั้นว่าที่เริ่มว่า แล้วจังว่าสีวริกะมหาเทโรเอหิเต จังได้ว่าสาธุเด้อ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดถือตาแหกเอาเหล่าให้ไก่โตไปเลี้ยงผู้ใดถือแม่เจ้าธรณีเอาผ้าหวานสีผ้ายาสีกอกหมากสีคำขันหายกขึ้นใส่หัวแล้วกะว่า สาธุสาธุสาธุเดิม ละจังว่าสาธุเด้อผู้ข้าปักต้นหนึ่งไงผู้ข้านั้นได้แสนหมื่นมาเยี่ย ปักต้นสองให้ผู้ข้านั้นได้แสนหมื่นมาเยี่ยปักต้นสองต้นได้เสียให้ผู้ข้านั้นได้ปักต้นสามขี่ให้เกิดเป็นดีปักต้นสี่ไหลโลคีและพยาธิปักต้นหายาบกหายปักต้นหกกินยาบกจกยาลงปักต้นเจ็ดให้มีเงินคำแก้วเลือทงล้นคืน นี่คือความผู้เฒ่าปฐมเว้าแต่เดิมให้เจ้าเริ่มฟังเบิ่งตอนไปพระกุกุสันโธ ต่อมาไพ่ทายอธิบายมานี่มีก่อนลือไปได้เพราะเป็นเนื้อเรื่องจับหน้าว่าใส่หลังให้เจ้าตั้งฟังเบิ่งตอนไปจะไปไล่มันยาวลวงก่อนลำสอนแล้วมีได้ตอนโขพะโคเฮาขามลวงคนทั้งปวงโนจังใดโนจังใด ไว้กินเขา แม่นตอมมาไว้กินเขาแม่นตอมมาเอ้ย เอ้ยน้อ น้ำขอบพระคุณค่ะอีแม่ เอาสิพาสู่ขวัญเขาคันเขาขึ้นเล่าหรือเขาขึ้นเฮียนหรือเอาผัวใหม่ให้มาบอกเด้อสิไปสู่ขวัญให้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่ามือนี้สีสีเป็นมือสันวันดีวันเศรษฐีอมุตตโช ผู้ขาจังสิขอเว้าโกขอเว้าโกกลงมา ว่าแม่นมีหยังกะบ่แล้วแม่นมีแจวกะบ่ห่อเศร้าซอมซอคนมาทานอ่อนซอนโนโพชะนังแม่นมีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาเขาขาวใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวเขาบอกเก้ากันมาเขาอยู่หน้าเขาเลี้ยงลูกหอเขาปลูกเอาเขาปัดลานเอาเขาสารอยู่ตาเอามามาหนึ่งหวดไล่สองหอมห้องห้องอูดเอาคุณของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือขาหน้าพาโอทอนแม่น้ำฝนตกขามจังแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาทานบอกของอยู่นอกกะบ่แม่นของเฮาเขาจึงเอาหมูมาปิดไก่เอามาใส่หำเก็บหัว ดิน ปันกันกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าหมูทั้งปวงย้ำเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวย้ำเขาเหี่ยวเป็นเฟืองใบเหลืองเอาใส่เถียงเบิดปั่นบอยแตกไปใส่คือดังใจมุงเฮือนก็ได้เถียงหลังใหญ่มุงเฟืองเกินหนาอยู่เถียงหน้าอาศัยบ่ขาดเฮือนหลังใหญ่มุงเฟืองก็ได้ให้เฟืองมุงเถียงใหญ่อาศัยบ่ขาดบ่ประมาทพาคาถากาตาว่ามาเยอะคนเอ้ย เอ้ยขวัญเขาเจ้าเขาเหนียวเจ้าอย่าเลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่ เจ้าอย่าไปไกลจากตาเจ้าอย่าว่าเขาเอามายีเจ้าอย่าว่าเขาเอามาสีเจ้าอย่าว่าเขาเอามาตำมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบใส่ดินดอนคนนอนซ่อนเมื่ออึดอยากจากคนเหลือลาบในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่เล่าเต็มอังจังได้นั่งว่าหมู่มามุนมัง ว่ามาเยอะคน
มาเด้อคนเอ้ยขวนอยู่ไหนไก่มาเมื่อนี้วันนี้เด้อ ขวนอยู่ป่าอยู่ดงไก่
เจ้า
บุกป่าออกมาเมื่อนี้วันนี้เด้อ
มาสาม นี
ฮะ
เจ้าอย่าไปอยู่ทงน้ำเขียดจะหน้าขวัญเจ้าบ่มาไปน้ำเขียดอีโมเจ้าอย่าไปอาโอน้ำหมูปูทามเชิญสมงามมาอยู่เล่าเต็มอังจังได้นั่งว่าหมูมะมุนมัง ว่ามาเยอะคนเอ้
เอามาเด้อขวนอยู่ทางไหนไก่มาเมื่อนี้วันนี้เด้อขวนน้อยขวนใหญ่
ยฝันเขาเจ้า
ขวนไปไหนก็ได้
ไม่มา
ก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ฮะ
ต้น ต้นเขากำต้น ตำตำนั่นมันเขาลิ้นนกโอ้ได้ค่ะ
เออมาเด้อขวัญเอ้
เขาลิ้นนกกกยาวยาวนั่นแม่นเขา
ย
บอกหัวของงำนอนั่นแม่นเขางวงสร้างดำสับวางนั่นแม่นเขามันปูงามปูลุแม่นเขาใหญ่เขาดำใส่
เออ โอ้ เบิ่งเอาเด้อแขกอะ
เจ้าสีงาม
เบิ่งแขกเด้อเบิ่งแขกเด้อ
เจ้าบอกกันต่อมองไปทาง
อ่า อ่า
ว่ามาเยอะคนเอ
มาเด้อคนเอ้้ย
ยวันเขาเจ้า
มาเด้อ มาเด้อ
เอาไว้มาใส่
มาเอาบุญน้ำกันเด้อ
วัน นี้
ควรนะ
เจ้าอย่าไปอยู่ทงน้ำ
อ่า ควรมาเอาบุญน้ำกันเด้
อีลอเชิญใจลอยอยู่สางเชิญคำ
อมาเด้อควรเอ้ย
มาอยู่เล่าเจ้าอย่าเศร้าเสียสีถึงเดือนปีเจ้าจังออกจากเราเสี่ยวเจ้าวันนาทำเจ้าสีงามต้นเจ้ากองดำหล่อห้องไปทางเอามาวางสืบต่อเบิ่งข้างไกลสืบเราของงามไหลข้างไกลไหวโตมันไล่คงนงข้างมันคงปั่นเจ้าเล็กแหลมคนเฮาแนมว่าฝนดีปีนามีราคาเขาเจ้าเขาเหนียวจังได้ว่าสาธุ
อืม
สาธุสาธุ
สาธุ
อันนี้สู่ขวัญเขาอีแม่ของอีแม่ท้อง